สวัสดีครับ ผมนายพีรวิทย์ เสริมสกุลวัฒน์ เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยอรรถวิทย์พณิชยการ อยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือน่าอ่านชื่อ เก่งศัพท์อังกฤษด้วย mind mapping ใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ผู้เขียนโดย Language Publishing Editorial และถูกนำมาแปลโดยฝ่ายวิชาการภาษาอังกฤษ สำนักพิมพ์ ซี เอ็ด Education หัวใจสำคัญการเรียนภาษาอังกฤษคือการสั่งสมคำศัพท์ แต่เมื่อพูดถึงการท่องคำศัพท์หลายคนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย หรืออาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูก ผมจึงขอเสนอหนังสือเล่มนี้มาเป็นตัวช่วยในการท่องคำศัพท์ มันเป็นระบบ มันจดจำง่าย และทำได้ทุกวัน ในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ ก็จะมีตั้งแต่หลักการอ่านออกเสียง สัญลักษณ์ที่ใช้ในการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง มีคำศัพท์ที่แยกออกเป็นรูปแบบ mind mapping เพื่อช่วยให้ผู้อ่านสามารถจดจำคำศัพท์นั้นได้ง่ายและดียิ่งขึ้น รวมทั้งยังมีประโยคน่ารู้ที่เป็นประโยคในการพูดในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย หนังสือเล่มนี้จะแบ่งคำศัพท์แต่ละหมวดหมู่เอาไว้ในแต่ละเดือน เช่น คำศัพท์เกี่ยวกับผู้คน เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่ม การคมนาคม เครื่องสำอาง และตัวเลขเป็นต้น การท่องคำศัพท์นั้นก็เหมือนการหยอดกระปุกวันละนิด ต้องอาศัยความพากเพียรและความสม่ำเสมอ แต่รับรองว่าเมื่อนานวันผ่านไป ทักษะและคลังศัพท์ที่เพิ่มพูนนั้นก็จะช่วยให้คุณเก่งภาษาอังกฤษขึ้นอย่างแน่นอน ทุกคนสามารถอ่านหนังสือได้ที่สำนักหอสมุดวิทยาลัย Southeast Bangkok สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ